สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่นฝันเป็นจริงนะคะ ฝันเป็นจริงงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2568 นะคะ เลขเด่นงวดนี้ เลขหน้าปกเด่น 7 กับ 9 แอดคิดว่าเลขเด่นงวดนี้เลขหน้าปกของฝันเป็นจริงนั้นคงจะเข้านะคะ 7 9 ต้องเข้าแน่นอน 2 ตัวนี้ไม่บนก็ล่างนะคะ 7 ต้องมาแน่นอนนะคะ 74 นะคะ งวดที่แล้วแอดมาฟันธงที่ตัวนี้ไม่เข้าเนาะแต่ว่าออก36เข้าตัวเดียว งวดนี้มาฟันธงที่เลข7กับ4นะคะ เลขหน้าปก คิดว่าเนาะคิดว่าคงจะเข้า คิดว่า7กับ4คงเข้านะคะงวดที่แล้วออก6นะคะ6 6 6 8 7เนาะงวดที่แล้วออก6 6 8 7ส.เพชรบุรพางวดที่แล้ว ก็เด่น6เหมือนกันนะคะ ก็เด่น6เหมือนกันงวดนี้มา4นะคะ งวดที่แล้วเด่น6เนาะแต่ว่ามาตัวกลับงวดนี้มา4นะคะ อาจารย์แก้วเพชรก็มา4นะคะ48อันนั้นก็มา4เนาะนี้มา0มา7อันนี้ก็มา4สรุปแล้วเด่น4นะคะหน้านี้เด่น4นะคะ ตัวจับคู่ของฝันเป็นจริงนี้ก็มักจะเข้าเนาะที่เขาจับคู่มาให้เนาะงวดที่แล้วเขาจับคู่มา87จับคู่มาให้78นะแต่ว่าออก87 งวดนี้เขาจับคู่มาให้ก็คือเลข ส่วนมากก็จะเป็นเลข4เนาะ4อยู่หลัก10นะคะ4อยู่หลัก10นี่อันนี้ก็4อยู่หลัก10อันนี้ก็มาแปลกเพื่อนเนาะ งวดที่แล้ว เข้าเลขท้ายเนาะ เข้าตัวรองอาจารย์สันสนี เข้าตัวรองนะคะ เขาบอกว่าเด่นบนล่างเนาะก็ไม่แน่เนาะเลข74อาจจะเข้าเนาะ งวดที่แล้วเข้าตัวนี้นะคะนี่เป็นตัวรอง นี่ค่ะ ออก36นะคะงวดนี้ไม่แน่เนาะเลข74มาดูหน้านี้นะคะหน้านี้ ปกหนังสือเขาเด่น7นะคะงวดนี้คง7มาแรงแต่ว่าตรงนี้ฝันเป็นจริง458นะคะ458 11ท่านชอบตัวไหนเนาะ พิจารณาไปด้วยกันนะคะ พิจารณาไปด้วยกัน งวดนี้เขาเต็ง5นะคะงวดที่แล้วเขาเต็ง3เนาะ แต่ว่า3ไปลงล่างอันนี้งวดนี้เขาเต็ง5นะคะตรงนี้ สูตร สรุปจากสูตร มาดูเลขเด่นของฝันเป็นจริงนะคะเขาจะเด่นตัวอะไรบ้าง แต่สองหน้าที่แล้วนั้นเขาเด่น4นะคะ สองหน้าที่แล้วเขาเด่น4งวดนี้หน้านี้เขาเด่น1นะคะ1มา แรงเนาะ งวดที่แล้ว อาจารย์ทอผู้เฒ่าอังคารมา3เนาะ ออก36งวดนี้เข้ามา1นะคะ ถ้ามา1แอดก็คิดว่าคงจะเป็น14ตัวนี้นะคะตัวนี้ แอดก็จะ ให้ดูแต่ตัวเด่นนะคะตัวเด่น นี่เลข74ก็มาแรงนะคะ นี่อันนี้ เลขยิ้มแฉ่งนะคะ รวยสักที มา7เลขยิ้มแฉ่ง วิ่ง4อันนี้วิ่ง6ลอง7นะคะของ เลขยิ้มแฉ่งล่างเนาะ อาจารย์ชาลิติ578งวดที่แล้วเข้ามา167นะคะ เลขยิ้มแฉ่งงวดที่แล้วเข้านะคะเด่นวิ่ง3ออก36งวดนี้มา6นะคะมา7ก็มาตรงกันกับอาจารย์ชาลิตินะก็คือเลขเด่น7เนาะ นี่เป็นหวยรายวันนะคะ เลขงวดนี้คงจะมี4เนาะ4คงจะเข้า จะเป็นเลข47หรือจะเป็น14งวดที่แล้วเขาก็ อาจารย์ขวัญใจนั้นเด่น7เนาะ จับคู่มาก็เป็นเลข ไม่เข้านะคะอาจารย์เรืองชัยแต่ว่ามา6มา7เนาะออก687งวดนี้มา4นะคะ4อะไร4 47หรือไม่หรือจะเป็น48เนาะ พิจารณาไปด้วยกันนะคะแอดก็เอามานำเสนอ เฉพาะเลขเด่นนะคะ ไม่แน่เนาะ หน้านี้งวดที่แล้วไม่เข้า เด่น6 4นะคะ หน้า อาจารย์นาตยา เด่น6 4แล้วก็มาตรงกับทิศอ่ำด้วยนะคะนี่เด่น4เด่น6นะคะ6 4หรือจะเป็น7 6 4 6 4 7หรือไม่เนาะ มาดูเลขทิศใจจันมา5กับ4นะคะ เลขทิศจันมา5กับ4งวดที่แล้วมา3นะคะ ก็เด่น3 6แต่ว่าไปออกล่างเนาะงวดนี้มา5มา5งวดที่แล้วมา3มา6มา3มา6นะคะนี่ มา3มา6งวดนี้มา5กับ6เต็ง5นะคะ แอดคิดว่า2ตัวนี้ต้องเข้านะคะ2ตัวนี้ต้องเข้า ทิศจันทร์ ถ้า4เข้าก็จะเป็น4 7นะคะ เข้าแน่นอน ดับ8นะคะฟ้าใหม่ใจบุญ บางที8กับ1ก็มาแรงเนาะ1มาแรงเนาะอันนี้1มาแรง ประธาน1มาแรงหรือจะเป็น14หรือจะเป็น74เนาะ ดึง25มาดึงอาจารย์พลอยไหมดึงไม่เหมือนเพื่อนเนาะ นี่ค่ะ14หรือ74จากเขากวดก็มา1อาจารย์สุภโชคก็มา1คุณหารมา68นะคะ <coughs> อันนี้มา47อยู่14 14นะคะ จะเป็นตัวนี้ไหม แต่ว่าเลข อันนี้มา3นะคะ ฟ้าใหม่ใจบุญเด่น3งวดที่แล้วเขาเด่น7เนาะออก87งวดนี้บุญจันทร์นะคะบุญจันทร์ บุญจันทร์มางวดที่แล้วเขามา7งวดนี้มา8 เลข8งวดนี้ ก็คงจะเหลืออยู่นะคะออก78นะคะงวดที่แล้วงวดนี้ จาวีให้มา4นะคะเด่น2 4ล่างให้มา7 6ดาบสวัยมา6อันนี้มา7สรุปแล้วเลขเด่นเขา เด่น7เนาะเด่น7จริงๆเพราะว่า7มาทุกหน้าเนาะ7มาทุกหน้า มาดูหน้าฝันเป็นจริงนะคะฝันเป็นจริง งวดที่แล้วออก7ออก87นะคะ งวดที่แล้วออก87ฝันเป็นจริงเด่นใต้ เด่นใต้เข้านะคะตัวเด่นเขาเข้าเนาะ แต่ว่าออก36แต่อันนี้มา34นะคะตัวจับคู่ไม่เข้า มาดูเด่นใต้ตัวนี้จะเข้าหรือไม่เนี่ย7มา7นะคะศรีสุดาก็มา7อันนี้ก็มา7ฝันเป็นจริงเด่น3นะคะเด่น3แล้วก็ เด่น7 3บนนะคะ3บน7ล่าง ฝันเป็นจริง3บน7ล่างนะคะ มาดูหน้านี้นะคะหน้านี้ คมเพชร127สรุปเลขเหนือ43ดึง69มาเด่น3เนาะ มาเด่น3งวดที่แล้ว ตัวจับคู่ไม่เข้านะคะ เข้าตัวรองเนาะ เข้าตัวรอง งวดนี้นะคะ สรุปเลขเหนือ เด่น4นะคะเด่น4แต่ว่าอันนี้ดึง6มา เลขวันนี้จะมา43หรือไม่ แต่ว่าเลข6 7ก็มาแรงเนาะวิ่ง4นะคะตัวเดียววิ่ง4 อาจารย์สิริชัยมา 9 นะคะ มา 9 บน ยานชุมแพมา 6 7 6 7 ล่างนะคะ 67 บน 67 ล่างเนาะ เลขงวดนี้หน้านี้จะเข้าหรือไม่ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วอาจารย์แว่นทิพย์เข้านะคะ งวดนี้จะเข้าหรือไม่อาจารย์แว่นทิพย์ ถ้าเข้าก็คงจะเป็นตัวนี้เนาะ งวดที่แล้วเลขล่างนะคะ เลข บนเป็นล่าง ล่างเป็นบนเนาะ 87 นี่จะเป็นตัวนี้ไหม หน้านี้เนาะ 47 47 48 เนาะ 47 48 สรุปแล้วเลขเด่นนั้นเขาเด่น 4 นะคะ เขาเด่น 4 จะเป็นสีอะไรบ้างถ้าเราจะเอาไปเสี่ยงนะคะ จะเป็น 74 74 หรือไม่เนาะ ก็เอาเลขหน้าปกไปเสี่ยงก็แล้วกันนะคะ เลขหน้าปกเด่น 7 9 นะคะ งวดนี้ต้องเข้านะคะ เลขหน้าปก ก็ขอให้ท่านลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ